ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 10 ตำบลนาแว อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว ผู้เข้ารับการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA นางสาวปราณี กฐินหอม คุณครูการศึกษาปฐมวัย นางสาวณัฐศศิ จุลิวัลลี คุณครูการศึกษาปฐมวัย นางสาวขวัญพิชชา ชาญบำรุง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา นางสาวอภิญญา ฐานการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางสาวจุฑารัตน์ ศรีการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นางโสภิดา ต้นจำปี กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ นางสาวปัทมา หลวงจำเริญ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ปรัชญาสถานศึกษา สุขภาพดี มีความรู้ คู่คุณธรรม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สุขภาพดี เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ค่านิยม สุขภาพดี กีฬาเก่ง สีประจำโรงเรียน สีฟ้าขาว ปัจจุบันโรงเรียนได้รับการพัฒนาทั้งด้านวิชาการ ด้านบุคลากร ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารงานทั่วไปตามนโยบายของรัฐ สภาพชุมชนและสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงได้ทันเวลาและสถานการณ์ มีการให้บริการด้านการศึกษากับประชาชนในหมู่ที่ 10 ตำบลนาแว และชุมชนใกล้เคียง การบริหารงานของสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 ฝ่ายประกอบด้วย การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานงบประมาณ การบริหารงานบุคคล และการบริหารงานทั่วไป
ขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา